สนใจเรื่องของโปรเจกต์แบบนี้ค่ะ ครูสอนให้ยาวเลยค่ะ ยาวไปตลอดนะคะคุณจะไปเรียนรู้จาก ทักถามแบบนี้ได้เลยค่ะ เรียนแบบเรียนง่ายๆใช่ไหมคะพี่แมว เราสอนแบบง่ายๆ เรียนรู้แบบง่ายๆทำกันแบบง่ายๆ ถ้าใครอยากทำอะไรที่สำเร็จเร็วง่าย สวัสดีค่ะคุณนุ้ยสุดขอบคุณนะคะ สวยค่ะครูเห็นไหมคะ วันนี้ความสวยความออร่าอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เพราะอะไรคะเราเน้นเรื่องของสุขภาพและความงามจริงไหมคะครูพี่แจง เราเน้นสุขภาพและความงามอย่าลืมเคาะจอเคาะใจสร้างปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ต่อเนื่อง อย่าลืมนะคะว่าการที่เราค่ะมีลูกศรที่จะแชร์ไปบอกผู้อื่น ก่อนที่เราอะค่ะ แตะ กดหนึ่งนะคะ กดปุ่มลูกศรที่อยู่หน้าจอของเราใช่ไหมลูกศร ขวาล่างสุดขวามือใช่ไหมมันจะมีลูกศร และพอเจอจะมีรูปหน้าคนใช่ไหมเราแตะไปที่รูปหน้าของเพื่อนๆเรา แล้วก็สามารถเขียนรายละเอียดว่าไลฟ์สดนี้เป็นการสอนสร้างอาชีพสร้างรายได้ ก็สามารถสร้างก็สามารถเขียนข้อความได้ หรือใช้ ถ้าใครเป็นแม่มดออนไลน์ก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ อย่างของพี่แมวสมมติว่าแชร์ไลฟ์สดของครูกระแตครบ 14 คนแล้วใช่ไหมคะ ก็เลื่อนจนสุด มันจะมีคำว่า วงกลมๆนะคะ คำว่าเพิ่มเติมเราก็สามารถไปเลือกเพื่อนของเราได้หรือพิมพ์ค้นหาได้ว่าเราจะส่งไปให้เพื่อนชื่ออะไร อย่างของครูแต่สมมติว่าจะให้เพื่อนชื่อสาว พิมพ์คำว่าสาวขึ้นมาใช่ไหมก็ขึ้นมาทั้งหมดพืช ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วใน TikTok ของครูกระแตมีเพื่อนชื่อสาว หลายท่านมากครูกระแตก็ส่งได้ครั้งไม่เกิน 15 ครั้ง ไม่เกิน 15 ครั้งครูกระแตก็แตะไปที่วงกลม ทั้งหมด 14 ครั้ง แล้วครูก็เขียนข้อความว่าอันนี้ไลฟ์สดเรื่องนี้หรือยินดีต้อนรับสู่แม่มดออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ครูก็สอนไลฟ์สดแบบนี้เลยนะ สอนหน้าไลฟ์สดแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ ทุกท่านเทคนิค สำคัญนะคะ เทคนิคเคล็ดลับและวิธีการที่เราอะค่ะจะสร้างปฏิสัมพันธ์สร้างตัวตน บางครั้งเขาไม่ได้ทักมาที่คนไลฟ์สดนะ ทักคนที่แชร์นี่ค่ะสำคัญมาก สวัสดีค่ะน้องยูจาเข้ามาทุกคนอันนี้ค่ะ พี่แมวก็ทำตามเลยเห็นไหมคะครูกระแตสอนออนไลน์แบบง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ สอนหน้าไลฟ์สด แบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครค่ะยัง มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ไปที่โปรไฟล์ของครูกระแตกดไปที่ลิงก์ได้ เราก็สามารถเจอกันได้ หรือแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของครูกระแตก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่ครูกระแตทำเอาไว้ ใต้คลิปก็จะมีคำอธิบายวิดีโอ ก็สามารถสอบถามพิมพ์ข้อความใน inbox ในข้อความได้ หรือคำว่าแม่มดออนไลน์ก็จะมีสัญลักษณ์สามารถ add เจอกันได้สวัสดีค่ะคุณทิพย์นะคะ ยินดีต้อนรับเนี่ยค่ะ ทักทายแล้วก็ slash ชื่อยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ทุกคนสามารถเห็นรูปโปรไฟล์ของคุณทิพย์ก็ไปเกี่ยวก้อยเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันได้ค่ะ ครูกระแตก็ให้ช่อง 2 ด้วย ยินดีต้อนรับคนใหม่ทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ส่งต่อ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมาด้วยสัญลักษณ์ของอะไรคะ TikTok ส่งติ้งไปว่า